แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลตรงแดงสิ
ยังไม่สุกแอปเปิ้ลเขียว
อ้าสุกเหรอแหละ
อ่ะอันแรก
อันแรกทีวีกับ
โทรศัพท์
โทรศัพท์อันนี้
ทีวี
ลำโพง
ลำโพงอะไร
อันนี้ล่ะ
นาฬิกา
นาฬิกาอันนี้ล่ะอะไรอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
แม่ตัวเอสสวยไหม
อันนี้ แม่ แม่อันนี้ล่ะ
โอ
อันนี้ยัง
นี่โอ
ปากกา
อันนี้ล่ะ
แม่นี่โอ
ยัง
โออะไรนะมันศูนย์
ศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ศูนย์ นี่นี่ล่ะ
เลขห้า
เลขห้า
นี่เก้า
เลขเจ็ด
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 นี่ล่ะ
หก
หก
นี่
แปด
แปด
เก้า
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 ก็นี่ไงเขาก็นับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่
เจ็ดแปดเก้าไหนนับสิอะนับไม่เป็นเลยกันเนอะ
สี่ เก้า นับไม่เป็นก็
แม่
ก็ไม่สี่หนสิ
แม่